จากคนที่ไม่มีอะไรเลยแม้แต่อนาคตบ้านโดนยึดรถโดนยึดมันจะซื้อข้าวให้ลูกกินไม่มีต้องเอาลูกออกจากโรงเรียนภรรยาจะติดคุกเพราะคดีเช็คเด้งแล้วผมก็ตัดสินใจทำธุรกิจดีๆใช่พี่กล้องแม่งเปิดมาเพื่อช่วยพวกเราอะ่ะเออมา พูดพี่ก้องนะผมจะมาย้ำเตือนให้พี่ยศฟังทำไมเราถึงเปิดบริษัทอินดีมขึ้นมาเราไม่ได้เปิดบริษัทอินดีมขึ้นมาเพื่อที่จะให้ผู้บริหารร่ำรวยอย่างเดียวเพื่อจะให้ธุรกิจนี้เป็นธุรกิจที่น่าภาคภูมิใจของคนไทยไม่ใช่เงื่อนไขแรกของเราเลยคืออยากจะช่วยให้คนปลดหนี้ได้เราตั้งโปรเจกต์ขึ้นมาเป็นโปรเจกต์ปลดหนี้เพราะคนเป็นหนี้มีปัญหาเยอะมากแล้วเมื่อตั้งเป็นโปรเจกต์ปลดหนี้แสดงว่า คนอยากรวยไม่ค่อยอยากเข้ามาคนที่มีสตังค์อยู่แล้วก็ไม่ค่อยอยากเข้ามาครับแต่ถามเป็นตรงตรงถามกันจริงๆพี่ๆน้องน้องตอบหน่อยดิระหว่างคนร่ำรวยกลุ่มหนึ่งกับคนที่มีปัญหาหนี้สินกลุ่มหนึ่งพี่ว่าในประเทศไทยเราอะกลุ่มไหนเยอะกว่ากันโอ้โหไม่น่าถามรู้กันอยู่แล้วเพราะเราก็เป็นหนึ่งในนั้นแล้วเพื่อนๆรอบตัวลองหันซ้ายสิลองหันขวาดิลองนึกชื่อขึ้นมาดิเขาเป็นคนไม่มีหนี้สินหรือเขาเป็นคนที่อยากจะหมดหนี้สิน แล้วพี่ก้องกลัวผมจะลืมด้วยความที่ผมได้สตังค์มาเยอะเอาจริงๆผมได้เงินเยอะกว่ารายได้ผู้บริหารผู้บริหาร5้าท่านรวมกันกําไรจากอินดีมได้ไม่เท่าที่ผมได้เงินมานั่นแสดงออกมาได้อย่างหนึ่งชัดเจนครับว่าบริษัทแผนการตลาดจ่ายของบริษัทเนี่ยเขาให้ใครมากกว่ากันให้สมาชิกมากกว่าครับมันก็เป็นการพิสูจน์ฮะว่าเขาเปิดบริษัทขึ้นมา เขาจะต้องมีผลกําไรมีผลประกอบการที่ไม่ทําให้บริษัทเจ๊งแต่รายจ่ายส่วนใหญ่ของบริษัทอยู่ที่โบนัสของพวกเราครับนี่คือหัวใจของเขาเลยนี่คือสิ่งที่บริษัทเขาอยากจะให้สําคัญที่สุดเลยนั่นคือความน่าภาคภูมิใจมันเป็นหนึ่งในบริษัทที่ออกแบบแผนการตลาดมาช่วยสมาชิกจริงๆอารกิจของเราคืออะไร 1. ปลดหนี้ให้กับตัวเองและครอบครัว 2. ช่วยเหลือทีมงานที่เข้ามาร่วมกับเราปลดหนี้ 3. ช่วยให้คนทั่วๆไปไม่ว่าจะเป็นในในภาคภาคส่วนไหนก็ตามแต่ช่วยเขาตามกำลังที่เรามีผมเรียกมันว่าช่วยสังคมครับผมไปนึกถึงวันที่ผมตัดสินใจทำอินดีมวันแรกที่ผมไม่มีเงินซื้อข้าวให้ลูกกินแล้วภรรยากำลังจะติดคุกสิ้นเดือนผมไปนึกถึงวันนั้นมันก็เลย ผมเดินทางมาไกลในอินดียจากคนที่ไม่มีอะไรเลยแม้แต่อนาคตบ้านโดนยึดรถโดนยึดเงินจะซื้อข้าวให้ลูกกินไม่มีต้องเอาลูกออกจากโรงเรียนภรรยาจะติดคุกเพราะคดีเช็คเด้งในในเวลา30วันแล้วผมก็ตัดสินใจทำธุรกิจอินดียใช่ที่กล้องแม่งเปิดมาเพื่อช่วยพวกเราอ เออว่าเอออินดีแม่งเปิดมาเพื่อเปลี่ยนชีวิตคนแบบผมจริงๆเปลี่ยนชีวิตคนที่แบบมีปัญหามากๆแล้วก็ทำให้เขากลายเป็นคนร่ำรวยได้วันนี้ผมมีรายได้เดือนละเป็นล้านนะพี่น้องจากวันแรกที่ผมทำจนถึงวันนี้ผมมีรายได้รวมอยู่3 4สิล้านพี่ไม่ต้องมีเงินหลายล้านบาเพื่อไปซื้อที่แล้วให้มันกลายเป็นแพ่สี่ พี่ไม่ต้องแบบมีสตุ้งสตังมากมายไปซื้อตราสารมาเก็บพี่ไม่ต้องเป็นเจ้าของโรงแรมพี่ไม่ต้องเป็นคนทําอสังหาพี่ไม่ต้องมีมรดกตกทอดพี่ไม่ต้องมีอะไรเลยพี่ใช้เพียงมนุษย์นั่นคือสินทรัพย์และทรัพย์สินสําหรับการสร้างแพสซีฟอินคัมในงานเครือข่ายนี่คือหนทางเดียวของคนจนที่จะสร้างแพาสซีฟอินคัมได้คือต้องใช้มวลชนคนใต้องค์กร ใช้แรงมันก็กลายเป็นแอคทีฟหยุดเมื่อไหร่ก็ตายเมื่อน,นั้นใช้แรงมา20ปี30ปี40ปีแล้ววันนี้หยุดเมื่อไหร่ตายเมื่อน,นั้นเหมือนกันทรัพย์สินของเราถูกต้องฮะขอบคุณนะฮะสมาชิกทุกคนผู้สนใจทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ครอบครัวอินดีนนะครับเรามาเริ่มต้นพร้อมๆกันณนะวันนี้เป็นต้นไปสวัสดีครับบ๊ายบายรักทุกคนนะจ๊ะ